มีพัสดุเข้ามาเมื่อวานนะ แต่ว่าเมื่อวานหลับ
นะ
<laughs> คุยคุยกับผู้ชมป้า <laughs> โอเค มาจากใคร มาจาก สุ
วายเหมียวขยันขยัน
สุทธิทัศน์นะฮะ
นะ
ใคร
เหมียวขยันเหมียว
ใครนะ
เหมียวขยันเมื่อวานทำงานทั้งวันเลย
เออ ก็ดี ทำอะไรอ่ะ
ก็บัตรหมด
เออ อ๋อ เมื่อวานพี่หมูอยู่ <laughs> สุทธิทัศน์นะ มาดูว่าคืออะไรนะฮะ ตกลงจะได้เปิดเทอมกันไหมเนี่ยป้า
ไม่รู้
<laughs> สงสัยคาบเทอมหนึ่งไปเลยป่ะ ไปโผล่เทอมสองเลย เทอมหนึ่งไม่ต้องเรียนละ เรียนออนไลน์ เออ โอเค ตอนนี้เริ่มมีการดองแล้วนะ LEGO แบบประกอบไม่เสร็จอะไรเงี้ยแบบ เออ เมื่อก่อนเปิดมาไม่ไม่ข้ามคืน เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเริ่มดอง โอเคนะครับ นี่ โอ้ ส่งมาดีนะ <laughs> นะครับ นี่เป็น
วันยุทธของป้ามาขายป้า
มาเวล
ก็ไม่เอาที่จริงเขาบอกให้
ใครให้
เอาเอาตรงหนึ่งเอาเดี๋ยวเอามาร้อยพอ
ร้อยเดียวนะ
ไม่เอา
อ๋อ มาเวล พูดจริงๆว่า LEGO ที่พี่เก็บไว้ยังไม่ได้ประกอบมีไหม มีอยู่นะ <laughs> มีอยู่ น่าจะเป็นพวก Nexo Knight อะไรพวกเนี้ย คือคล้ายๆกับหมดความ หมดความอยากจะประกอบมันก็เลยเก็บ แต่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนมากประกอบหมดสิ้นไม่เหลือ นะฮะ เพราะ LEGO มันจะต้องประกอบไง Marvel นะครับ นี่เป็นรูปกัปตัน Marvel Iron Man Black Widow Thanos ตื่นตื่นตื่นอันนี้เป็นเป็นจากเรื่อง Marvel What If นะฮะ เป็นแอนิเมชัน ล่าสุดเลยนะจากค่าย Marvel นะครับ เพื่อพี่ดูแล้วพี่อินมากชอบมาก นะครับ ก็เลย ต้องจัดอันนี้มานะครับ นี่ The Watcher แล้วก็มีงานที่ออกมาก็จะมี Marvel Legends อีกนะ แต่ว่า สำหรับตัวนี้พี่ชอบ LEGO มากกว่า Marvel เพราะว่าตัวนี้มันสามารถเปิด ออกมาแล้วสตีฟโรเจอร์เข้าไปใส่ได้ แต่ Marvel มันจะเป็นแบบหุ่นยนต์ทำเหมือนแบบ นะ แต่ก็ก็สวยดีนะ แต่ว่าแบบเสียดาย ที่มันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่เปิดกรอบมาใส่อะไรแบบนี้ นะครับ LEGO มีอ่า อยากได้มานานแล้วสำหรับ LEGO Red Skull เคยออกในชุดรวมนะนะชุดเซ็ตใหญ่มาก กัปตันคาร์เตอร์ แล้วก็สตีฟโรเจอร์ แล้วก็ mech เรียกว่าหุ่น mech ไหม มันไม่ใช่เกราะนะ พี่ดูแล้วมันเป็นหุ่นนะ หรือว่าจะเรียกว่าชุดเกราะ โฮเวิร์ดสตาร์คเป็นคนสร้างให้ นะครับ The Watcher นี่ โอ้เท่มาก กล่องก็ก็สวยนะ นะครับ อันนี้ได้มา เก้าร้อย กว่าบาทนะครับรวมค่าส่งก็เป็นพันนิดๆนะฮะ ถือว่าโอเค นะก็ไม่รู้จะเริ่มประกอบวันไหน <laughs> เอาเก็บไว้ก่อน นะแค่ดูกล่องก็ฟินเลยนะครับ นะครับ ก็เท่านี้นะฮะสำหรับการเปิดพัสดุยามเช้านะครับ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.